สวัสดีครับจะมารี
วันนี้มาทำอะไรอะครับ
วิวรถนี่อันกับรถน้องที่จง
อ๋อ
ของเล่น
ของเล่นแถมนมใช่ไหมลูก
นี่พามา
โอ้ สวยจังเลย
สวยอ่ะ สวยมากของเด็กของเด็กเล่น
โอ้ โอ้
โอ้ยเอาไว้ให้จังเลยฮะ
โอ้ มีสติกเกอร์ มีอะไรลูก
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย
อันนี้เป็นอะไรเนี่ย เราถามลุงมลิศมะ อันนี้คืออะไร ลุงมลิศก็ยังไม่รู้เลยคืออะไร
อ๋อ
ต้องดูก่อน
อันนี้มันเป็นอุปกรณ์ให้เราทำ
อ๋อ อุปกรณ์ให้เราเอามาประกอบใช่ไหมลูก
จัง
รถสีอะไรพี่อัน
สีม่วง
สีม่วงภาษาอังกฤษว่าไงนะลูก เฮ้ยจง เฮ้ยจงเล่นอะไร
จัง
เอาเต่าอยู่ไหนเต่า
ทอโถ
เต่าอยู่ไหนแล้ว เต่าหาย อุ้ยใครขโมยเต่าเราไป
มา
อุ้ยเต่าหายอาจงหาเต่าสิลูก
จะหาเต่าตรงไหน
โอ้ยมีเต่าไหม เต่าอยู่ไหนเต่าอยู่ไหนหาหน่อย
เต่า
นี่ไงเต่าเต่าเต่าโอ้
นี่เต่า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 เฮ้เต่าน้อยเต่าน้อยไปกระดองได้
เดี๋ยวเรามาดูลุงมาลิศประกอบ เดี๋ยวตอนนี้เราปล่อยให้ลุงมาลิศประกอบไปก่อน
เต่าน้อย
ไหนเต่ามีไหมเต่า เต่าหายไปหมดแล้วหมาเอาไปปล่อยหลังบ้านแล้ว
อ๋ออันนี้เป็นอะไรก็ ไม่รู้อันนี้เป็นอะไรนี่
อ๋อ
ข้างในกล่องเหรอข้างใน
เอาเข้าในกล่อง เอากล่องมาลูก เอากล่องมาพี่อันเอากล่องมาตรงนี้แล้ว เอากล่องมาตรงไหน เอาจงเข้ากล่องไหมลูก
ยังเข้ากล่องกับอันนั้น
อันนี้พี่เรียนเข้ากล่องไปแล้ว โอ้ น้องนี่จงเข้าไหมลูก จงเข้ากล่องไหม
ยังอาบน้ำอยู่ อาบน้ำในกล่อง
อ๋อ โอ้อาบน้ำในอ่างหรือเปล่า อ่างใช่ไหม
อ่าง
อ่างอาบน้ำ น้องที่จงบอกพี่เรียนทำอะไรอ่ะ
อาบน้ำ
อาจงทำอะไรนะ อาจงบอกเรียนทำอะไรนะ
เราว่า
ตอนนี้ระหว่างรอลุงมาลิศก็หาอะไรเล่นไปก่อน รถมีเยอะแยะมากมายเลยครับ แต่ตอนนี้น้องที่จงขาเขาไม่ถึงครับ
ที่จังสวยสูง
ขาไม่ถึงก็เลยต้องหาคันเล็กๆให้
สติ๊ก
เข้าด้วยกัน เข้าด้วยกัน
เนี่ยลงนี้สติ๊กเกอร์
ใช่ เดี๋ยวเราเอาไปติดรถนะครับ เขามีสติกเกอร์ให้ด้วยอ่ะพี่อันโชว์สติกเกอร์หน่อยลูก พี่อันยังใส่ชุดนอนอยู่เลย เพราะว่าพี่อันเพิ่งตื่น โอ้ยอย่าเหยียบขาน้องนะลูก นั่งด้วยกัน นั่งด้วยกัน ครับแล้ว พื้นที่คับแคบ พื้นที่คับแคบแล้ว เอาไม่ทำน้องสิลูก ตึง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  น้องลี่จง น้องลี่จงล้ออยู่ไหน
รอว่าส่ง รอ
ตอนนี้น้องลี่จงไปเรียกลุงเมล็ดอ่ะเมื่อไหร่เสร็จคะลุงเมล็ดเมื่อไหร่เสร็จครับลี่จงรออยู่แล้วครับ
ไม่ควรเลย
โอ้พี่อัน รถต้องมีแบบนี้ไหมลูก ปืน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 
เปลี่ยนแล้วก็
อันนี้หางรถหรือเปล่าอันนี้หางรถใช่ไหมเนี่ย
หางรถใช่
หางรถยังไง อันนี้มันเป็นอะไรเนี่ยหางรถเนี่ย
ขี่รถดีกว่าต้องขี่รถ
อ๋อ น้องลี่จง บึนบึนบึนโอ้ สไลด์เหรอสไลด์
ตกกองเลย
อ่ะหนึ่งสองสามอ๋อพี่อันช่วยน้องยกหน่อยน้องยกไม่ไหว พี่อันช่วยน้องเอาขึ้นหน่อย ขอนทอเหรอ อ่ะพี่อันแล้วช่วยน้องยกหน่อย หนึ่งสองสาม อ่ะน้องลี่จงอยากขี่ มอนสเตอร์แล้วแต่ตัวเองขาไม่ถึงอ่ะตัวเองขาไม่ถึงแต่อยากขี่ทำไงดีนะพี่อัน
น้อง
พี่อันอย่าเพิ่งเอาสติกเกอร์ไปเล่นสิครับเดี๋ยวเราต้องแปะรถเดี๋ยวไม่มีแปะรถไม่สวยนะลูก
จะสวยแล้ว
ไม่ยังไม่สวยถ้าเรียนเอาไปแปะตอนนี้รถก็ไม่มีสติกเกอร์แปะก็ไม่สวยจง
ไม่เอาไม่มี ฮาน่าเลย
โอเคเดี๋ยวเราพักแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราไปรอตอนลุงมะลิทำเสร็จเลยแล้วกันนี่ลุงมะลิประกอบให้เรียนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สรุปเป็นของน้องเรียนหรือของน้องลี่จงกันแน่เนี่ย
นี่อันเนี้ย
โชว์นี่ยืนโชว์ยืนโชว์ ยืนโชว์ ได้กับมีไหน อาเรียนกระเถิบมากระเถิบมาเริ่มเคลื่อนที่ได้ อ่ะของน้องลี่จงน้องลี่จงโชว์หน่อยโชว์หน่อย
ของน้องลี่จงประกอบ
น้องลี่จงระบบลาก
ระบบลาก
ระบบลาก ลี่จงลากมาอยู่ในเสือนี่ลี่จง ดูลี่ยันดำหน้า
จะไม่อยากที่ย้อนมา เหยียบ
ถอยหลังระบบเกียร์ถอยหลัง เกียร์เดินหน้าลี่จง ลี่จงบอกอันนู้นมันเล็กไปใช่ไหมหลวง แล้ว จงชอบคันไหนลูก บุนบุนบุนนี่จงชอบสกูตเตอร์ พยายามมากเลยนะพยายามที่จะไถ ดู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 โอ้เป็นละเป็นละเป็นละเขาพยายามที่จะไถ พี่อันขี่มาเลยครับขี่มาเลยครับ มาหามามาเลยครับ มา อ๋อรถ
ตกว่าเจ้า
ล้มแล้วเป็น ใครออปติมัสเหรอลูกออปติมัสรถล้ม โอเคเนาะสำหรับวันนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ
ยังไม่จบ
ยังไม่จบทำอะไรต่อครับ ไปซิ่งต่อเหรอโชว์รถใหม่ โชว์รถใหม่ไล่พี่หมา โอเคครับเรียนบ๊ายบายครับผมบ๊ายบาย
พ่อแม่